ยังมันไงน่ะ เตามันสิแตก
เทใส่หม้อน่ะดำเนี่ย ยังกินน่ะ
มือผู้ชายมันแฮง
เอาสิแม่นึ่งข้าวแกงกำลังอันนั้นหน่อย
แม่นมันเด่นมันไง
เดี๋ยวมาหาหมู่นี่อยู่ผู้เดียว
เอาแล้ว แต่พอคนมันแซ่บ อ้าย คือเป็นตาแซ่บแต่บักนาว
เหงานี่ โอ้ย พูดคือได้หลายแต่ว่า
ใส่อันนั้น
คือบ่ได้
โอ้ บ่ทันได้ออกจากน้ำแข็งเลยบาดนี้ตาย
เนี่ยก็เด้อ
ขาวเนาะ
โอ้ย ไอ้เมียเลย พอแล้วบ่ พอแล้วบ่
นั่นหม้อแม่ดอน น้ำแข็งอยู่อัน ฝาอยู่กระติกน้อย
ฝาบ่ได้ออกจากน้ำแข็งนี่บาดนี้แข็งโกโล
แต่ละน้ำบาดนี้ละลายแล้วนะ
โอ้ย
เอาอย่างน้อยอีก
เอา เอา
อ่อนแล้ว อ่อนแล้ว
ละลายอยู่อันแม่ดอน ใส่น้ำอีกจักหน่อยก็ดี
หูเบิดซะบ่
หูเบิดเลย
ว่าจะไปหูเบิดแล้วแม่
ทำบุญเฮือนครับ
โยมก็สิกินเองเด้อพระ
ทำบุญบ้าน บุญเฮือนเด้อ มื้อนี้เด้อ
คือบ่ละ คือบ่ลงเฟซว่ะ
ทำบุญเฮือนเด้อ มื้อนี้ครับ มาเด้อ มานำกันเด้อ วันที่ 11 ระบบ 12
มึงบอกผู้ใด
12 เด้อครับ มื้อนี้เฮ็ดบุญเฮือน
ยังระบบหมอนี่
ได้มาก่อนก็เฮ็ดบุญเฮือนนี่ล่ะ
พออยู่บ่นี่ อันนี้เครื่องแกงมันน่ะ
ยังไม่ได้ล้างเลย
ครับ
มันใหม่แล้วบ่
สิสงสาร
เว้ย จะว่าจังซั่นหรือว่ามันดึก
มา มา
ไปนึ่งข้าวจักบาทกัน
ครับ มีการทอดปลาด้วยนะครับ มื้อนี้เด้อ
ถืกน้ำน้ำเงียบๆหรอก
ปลาครับ ทอดปลา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้กระสอน
เตรียมอาหารต้อนรับ ทำบุญเฮือนเด้อครับ ได้ก็ กล้วย
แคนตาลูปก็แม่น
แคนตาลูป เอ้า ปาดรอดให้มันได้หลายๆ เนี่ย
มันสิปาดไม่ได้เตี้ย ซุ้มมันเลยขาวแถลงขาวโพดนะ
มันบ่นี่ก็ปาดใหม่
มันสิบ่หวาน
สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับผม